สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะบ่ต้องลำบากแล้วเด้อ รวยต้อนรับปีใหม่ แม่ค้าขนมจีนถูกรางวัลที่ 1บ่ต้องลำบาก กลายเป็นเศรษฐีส่งท้ายปี ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2565 โดยรางวัลที่ 1 รางวัลละ 6 ล้านบาท เลขที่ออก 157 196 รางวัลเลขหน้า 3 ตัวรางวัลละ 4,000 บาท เลขที่ออก 522007 รางวัลเลขท้าย 3 ตัว รางวัลละ 4,000 บาท เลขที่ออก 250425 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว รางวัลละ 2,000 บาท เลขที่ออก 58 ล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อ อรยา รัตนศรียา โพสต์ภาพแสดงความยินดีกับผู้ถูกรางวัลที่ 1 โดยระบุว่ายินดีกับป้านำเด้อจ้า เจ๊นกขนมจีน รางวัลที่ 1 ท่ามกลางชาวโซเชียลที่เข้ามาแสดงความยินดี ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามท็อปปิก .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ